ลูกเสมอกันครับ ยกขึ้นมาลูกนี้เห็นไหมครับตีติดครับลูกเสมอกันครับ เชลชุมพรครับ โยนเป้ามากลางสนามเลยครับ พร้อมที่จะสู้ครับพร้อมที่จะบู๊เลยคู่นี้ฮะ ครับติดตามชมดีๆครับเด็กคู่นี้ครับ อีกไม่นานเกินรอครับอนาคตทีมชาติไทยแน่นอนนะ เนี่ยโดยเฉพาะน้องคนนี้ครับเพิ่งขึ้นจากเยาวชนมาเนี่ยฮะ น้องน็อตครับวางโซนครับไม่เข้าใกล้ครับ เพราะว่าอาศัยลูกตีติดครับของน้องเชลครับ ช้างลพบุรีก็ เล่นเกมรับครับรอสวนนะฮะ นี่ครับเกมบุกเกมรับดูครับเปตองครับใครจะเป็นฝ่ายเอาชัยชนะไปได้ครับ นี่ครับเกมเหนียวครับ ของลพบุรีก็ขึ้นดีเหลือเกินครับ เชลชุมพรเข้าวงมาครับยกขึ้นมาลูกนี่ตีติดรับสองติดอย่างเดียวครับเชลชุมพร โอ้ฝรั่งร้องโอเย่นะครับ อะไรเนี่ยโคตรมันโคตรมันนะครับ นี่ครับฝรั่งยืนดูหัวอยู่หัวสนามครับ พี่โขงครับขึ้นมาเปลี่ยนครับ เชลชุมพรใส่คาอีกแล้วครับได้แค่หนึ่งครับ เอาช้างลพบุรีครับตีเปลี่ยนครับ ช้างบอกทนไม่ไหวฮะโดนเด็กลุมครับตอนนี้ฮะ พี่กันหนึ่งในตองอูเหมือนกันนะครับช้างลพบุรีบอกครับนึกในใจครับ ถ้าน้องช้างตีลูกนี้แล้วติดครับ ลูกเสมอกันครับ ยกขึ้นมาลูกนี้เห็นไหมครับตีติดครับลูกเสมอกันครับ ช้างก็บอก พี่กันหนึ่งในตองอูเหมือนกันนี่ครับช้างลพบุรีครับเชลชุมพรไม่สนผิดครับ เอาละครับยุ่งแล้วครับ เสียอยู่2แต้มครับน้องน็อตไม่ขึ้นครับ นี่ครับเกมบุกนะครับถ้าบุกพลาดนะครับ โอกาสเสียแต้มก็มีครับ นี่ครับน้องน็อตตีติดคืนครับ ดูครับใครจะกล้าเล่นครับนะครับเสียอยู่2ครับแต่น้องน็อตนี่มั่นใจครับ ผมแม่นครับตีติดคืนครับ2คะแนนครับ1คะแนนครับน้องช้างตีเปลี่ยนครับ ลูกดำนั่นของ โขงลพบุรีครับ ช้างลพบุรี ยกขึ้นมาติดอีกแล้วครับเอาครับ ไม่มีใครยอมใครครับ เมื่อกี้เอาไป3หรอครับอาร์ตพิจิตร ครับช้างลพบุรีจะคิดดอกคิดดวงหรือเปล่าครับถ้าลูกนี้ น้องน็อตเกาหัวครับเอา ไงดีลูกพี่ ครับจะอยู่ตรงไหนครับต้องวางตำแหน่งลูกให้ดีครับ นะครับรอบรองชนะเลิศแล้วครับ น็อตนครปฐมเข้ามาเปลี่ยนครับ ช้างครับตีโดนรับ2ตีติดรับ3ครับ แล้วก็โขงลพบุรีเหลืออยู่1ใบครับถ้าตีลูกนี้ติดครับ4แต้มแน่นอนครับ ช้างลพบุรีเข้าวงมายกขึ้นหมาลูกนี้เขี่ย โอ้โหตายไหมฮะ รอดไปครับอาร์ตพิจิตร ดูครับพี่โขงจะทำอะไรครับ <coughs> ตีรับ3ครับ นี่ครับฝรั่งมายืนดูครับ โขงโอ้โหผิดลายไปเยอะเลยครับโขงลพบุรี ไม่รู้ใครได้แต้มครับลูกนี้ครับ ดูครับต้องวัดครับ นี่ครับออกซ้ายไปเยอะเลยฮะ ครับโขงลพบุรีเสียได้เลยครับ ครับสวัสดีคนดูครับยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้ น้องโจไม่อยู่นะครับ ดู scoreboard กันครับน้องปอน อภิจิตรได้อีก1ครับเป็น4ครับ โอ้โหอภิจิตรนี่ จากโดน3ครับกลับมาได้1ครับ